สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ข้าพเจ้าได้มีโอกาสมาเป็นพยานและขอบคุณพระเจ้าวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องผ่านพระคำพระเจ้าในมัทธิวบทที่ 28 ข้อ 19 เหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเรา ให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้าพเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่ให้ข้าพเจ้าได้มารู้จักกับพระเจ้าโดยผ่านทางผู้รับใช้หลายๆท่านที่คอยหนุนใจชูใจข้าพเจ้า ขอบคุณที่ผู้รับใช้คอยทุ่มเทในการสั่งสอนและหนุนใจให้พี่น้องเติบโตในพระเจ้า เพราะเมื่อข้าพเจ้ายิ่งได้เชื่อในพระเจ้าก็ยิ่งได้เห็นถึงความรักของพระองค์ที่มีต่อข้าพเจ้าและต่อมนุษย์ทุกๆคนทำให้ข้าพเจ้าเข้าใจว่าพระเจ้าต้องการให้เราเชื่อฟังคำสั่งของพระองค์แม้ว่าจะเป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตส่วนตัวหรือความสัมพันธ์กับพี่น้องผู้เชื่อและรวมไปถึงการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าด้วย เมื่อก่อนนั้นไม่เข้าใจว่าการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าคืออะไร ทำไมเราต้องประกาศ แต่เมื่อผู้รับใช้ของพระเจ้าคอยสั่งสอนและให้ความเข้าใจก็ทำให้ข้าพเจ้ามีใจที่จะประกาศข่าวประเสริฐ มีใจที่กล้าหาญและมีความรักของพระเจ้า ที่อยากให้ทุกคนได้มารู้จักและเชื่อในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทุกคนได้รับความรอด จากนั้นข้าพเจ้าก็ค่อยประกาศและหนุนใจ หนุนจิตชูใจเพื่อนหรือคนที่ข้าพเจ้ารู้จัก ไม่ใช่เพราะข้าพเจ้าดีหรือเก่ง แต่เป็นเพราะพระเจ้าของเราแสนดี และเต็มไปด้วยความรักพระเจ้าต้องการให้เราทุกคนประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ ต้องการให้เราทุกคนนำคนอื่นมารู้จักกับพระองค์ ดังนั้นในเช้าวันนี้ อยากจะขอบคุณพระเจ้าที่ประทานอาจารย์หลายๆท่าน เพื่อสอนเรื่องราวของพระองค์ให้กับลูกแกะ และขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าใช้เราทุกคนมีส่วนหนึ่งในการรับใช้พระองค์โดยการประกาศข่าวประเสริฐ ข้าพเจ้าก็อยากหนุนใจพี่น้องทุกท่านให้เรามีใจที่กล้าหาญที่จะพูดเรื่องราวความจริงของพระองค์ เพื่อให้คนอื่นที่เรารักที่เรารู้จัก หรือคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้ามาเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ทุกคนได้ความรอด ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังทุกท่านนะคะ